สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมอาม่า Lk กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมก็เพิ่ง ได้ login เข้ามาในเกมนะครับในเวลาสี่ทุ่มนะครับผมทุกคนก็คือ ก็ทางเกมเนี่ยก็ได้ทำการแจกขนนก ห้าสิบขนนะ ตั้งแต่สามสิบพฤศจิกายนสี่เวลาสี่ทุ่มถึงแปดมกราคม ถึงเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้าคือสี่ทุ่มของวันที่แปดนะครับนะครับผมทุกคนก็คือจะ login ได้ทุกวันแล้วก็ได้ขนนกห้าสิบทุกวันเลยนะซึ่ง ที่ผมไม่ได้ทำคลิปบอกเนี่ยที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาผมก็คิดถึงทุกคนนะครับผมทุกคนผมไม่ได้ผมไม่คิดถึงนะแต่ คือในตัวผมตอนนี้คือ ผมเหนื่อยมากเลยนะเหนื่อยเรื่องเรียนเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับผมทุกคน กลับมาจากโรงเรียนผมก็ต้องไปซ้อมบอลต่ออะไรประมาณนี้นะผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับซึ่งผมในตัวผมเองผมก็คิดถึงทุกคนมากนะครับผมทุกคนซึ่ง เกมก็ได้อัปเดต Collabo Attac on Titan เข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนซึ่งเมื่อเช้าผมได้ทำการสุ่มไปทั้งหมดสี่สิบตัวนะครับซึ่ง ผมอยากจะบอกว่าผมได้ตัวนี้มาแล้วผมทุกคนซึ่งเป็นตัวที่ ผมอะเคยสุ่มได้ในรหัสหลัก แรกๆเลยนะที่ผมซื้อมาที่ผมแบบว่ากลับมาเล่น Line Rangers มาคือผมสุ่มได้แบบว่าใช้ห้าสิบเพชรสุ่มได้ก็คือรีวายนะครับผมทุกคนผมสุ่มได้รีวายนะในในสี่สิบตัวนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เหลืออีกสี่สิบตัวเพื่อมาสุ่ม หาเอเลนต่อนะครับผมทุกคนเพราะว่าเอเลนนะความสามารถมันค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับผมทุกคน ก็ โอเคเดี๋ยวมาอ่านความสามารถของแต่ละตัวให้ทุกคนฟังกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนก็คือตัวแรกก็คือเป็น เอ่อตัวเทพที่สุดในโคโลโบแล้วคือเอเลนนะครับผมทุกคน skill แรกคือ พลังค้อนสงครามนะครับก็คือเคลื่อนเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูก็คือ skill ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนโทวะเลยนะผมทุกคนแล้วก็ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ก็คือ skill เนี้ยมันจะแตกต่างกับเอ่อเอเลนร่างแรกก็คือเอเลนร่างแรกเนี่ยคือมันจะ สลับตำแหน่งนะครับแต่อันนี้คือเคลื่อนที่ก็คือบังคับนะครับบังคับบังคับแบบว่าบังคับเคลื่อนที่ไปกองทัพศัตรูนะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลยนะผมก็เลยอยากได้เอเลนมา แบบว่ามามาอยู่ในทีมนะเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะเนี่ยตัวแบบว่าไททันบรรพบุรุษนะครับโคตรเท่ skill สองคือกลายเป็นของแข็งครับก็คือสร้าง barrier ในพื้นที่สี่วิแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะ เอ่อ สร้างผลลัพธ์ด้านบวก ทำไมผมผมได้ยินมาเหมือนเอ่อ skill ของเอเลนอะ skill buff buff อมตะมัน buff ให้แค่ตัวของมันเองนะแต่ในชื่อเนี่ยมันเขียนว่าสร้างผลลัพธ์ด้านด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะอันนี้ผมก็ ต้องไปรีวิวอีกทีนึงนะซึ่งแร่ธาตุค่อนข้างที่จะใช้เยอะพอสมควรนะ หนึ่งพันแปดร้อย นะ คือใครที่ไม่มีเกียร์รถแร่นี่น่าจะตาเหลือกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปอ่านเอ่อรายละเอียด skill หน่อยระยะโจมตีคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นตัวยืนเป็นตัวชนใกล้นะ แล้วก็ skill หนึ่งเวลารอทักษะคือหกวินะครับ แล้วก็เวลารอทักษะที่สองคือเก้าวินะ ก็คือค่อนข้างที่จะไวเลยนะ ครับการสร้าง Ranger ก็เจ็ดวิปกตินะครับผมทุกคนโอเคครับ ก็ เดี๋ยวไปดูทางด้านของรีวายกันเลยดีกว่านะผมทุกคนคือรีวายเป็นสายว่องไวนะ ส่วนเอเลนเป็นสายพลังนะครับ ลืมบอกเมื่อกี้เนาะก็ skill แรกของรีวายคือมันเป็นค่าพื้นฐานที่เอ่อรีวายอะนะครับ ก็คือจะไม่มีทะลุอมตะนะครับผมทุกคนซึ่ง skill นี้เขาก็เพิ่มทะลุอมตะมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม skill อีก skill หนึ่งก็คือขัดขวางการการฟื้นฟูของไอชีวิตของศัตรูนะครับ ก็คือสี่วินะ แล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสี่วินะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่นะครับ ก็คือสามสิบเท่านั่นแหละนะครับ แล้วก็รีวายทำความสะอาดนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ผมสุ่มได้ แล้วก็เป็นตัวที่ ผมจะเอามาใช้แทนมูลดุริยางค์ดีหรือเปล่า อันนี้ผมคิดดูอยู่เหมือนกันนะว่าผมจะมาใช้ดีหรือเปล่านะ เพราะว่า เป็น skill ที่ buff หน้าป้อมนะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะครับผมทุกคนค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper ของคู่เทพก็คือหยุดศัตรูออกปฏิบัติการนะครับ ก็คือหยุดศัตรูห้าวินั่นแหละนะครับผมก็คือเป็น combo ที่น่ากลัวนะครับ ไม่ใช่ไม่น่ากลัวนะ ที่คนเขาไม่ค่อยใช้กันคือมันน่ากลัวนะครับ แต่แค่ มันติดขัดอะไรบางอย่างที่แบบว่าตัวมันยังเอ่อสายแบบว่าตัวหนืดเนี่ยมันยังไม่โดน buff ขึ้นมานะเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับ ส่วนตัวหนึ่งก็คือเอ่อ ฮันซี่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นสายไหวพริบน้ำนะครับ ก็ skill แรกคือโจมตีด้วยใบมีดนะครับ ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิเหมือนกันนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ก็คือ ยี่สิบแปด เท่านะครับมัน skill ไม่ทะลุอมตะนะ ส่วน skill hyper คืออาหารฝีมือฮันซี่นะครับ เพิ่มพลังเวทป้องกัน สี่หมื่น ไอ สี่หมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ เจ็ดวิ แล้วก็เพิ่มการต้านทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ ก็คือ เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะธรรมดามากๆเลยนะ และความสามารถ hyper คือฟื้นพลังนะครับ ก็คือตายแล้วตายเกิดนั่นเองนะครับ ส่วนอาร์มินคือ ไททันขนาดมือมาอาร์มินนะ คือเป็นไททันยักษ์นะ ไททันยักษ์ skill แรกคือโปรดหลับให้สบายนะครับ ก็คือลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ ลดอัตราความแม่นยำของทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ทุก เจ็ด วินะครับ skill ความสามารถ hyper คือแปลงเป็นไททันขนาดมหึมานะครับ ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ เพิ่มอัตราความแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิ แล้วก็ สะท้อน ความเสียหายทักษะที่ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเสียหายทางเวท เจ็ดวินะครับ แล้วก็ เอ่อความสามารถ hyper อีกอันนึงก็คือเป็น ฟื้นพลังเหมือนกันนะครับ ก็คือเก่งทั้งคู่รองทั้งคู่เทพเลยนะ แต่ตัวแจกเนี่ยที่ผมดูเนี่ยเหมือนจะเก่งกว่าแบบว่าตัวพวกฮันฮันซี่พวกอาร์มินหรือเปล่านี้ก็ต้องมารอดูนะ เพราะว่าเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยเหมือนจะเก่งกว่านะ เดี๋ยวมาดู skill กันว่าจะเก่งจริงหรือเปล่านะครับ skill แรกคือขว้างหินนะครับ สร้างความเสียหาย สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ แล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง โอ้โห skill โคตรดีเลยเนี่ย skill ดีจัดเลยนะ เนี่ยโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ก็คือใครที่สุ่มได้อะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ ใครที่เก็บได้เนี่ยผมแนะนำว่าตัวเนี้ยควรทำเป็น พีร้อยนะครับ ส่วน skill ที่สองคือ กู่ร้องนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ ลดอัตราความแม่นยำทักษะของศัตรู เอ้ย ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วินะครับ แล้วก็ลดความเสียหาย การโจมตีของศัตรู ไอ้ critical ของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วินะครับ ความสามารถเปิดคือขัดขวางการได้รับแร่ธาตุนะครับ ก็คือเป็น skill ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ก็ เอ้ยไม่ใช่ เป็นความสามารถ hyper ธรรมดานะครับ แต่ skill เนี่ยดูเหมือนจะเก่งกว่านะ เก่งกว่าคู่คู่รองเทพอะนะครับ เออ ตอนนี้อยู่ลีกเพชรสองนะครับ ก็คือตอนนี้ผมได้ทำการวางแผนแล้วเราจะไปเปิดคริสต์มาสเลยนะครับ วางแผนว่าจะเปิดคริสต์มาสสัก หนึ่งพัน ruby นะ ไม่รู้ว่า จะได้อะไรมากนะ แต่แผนที่ผมวางไว้คือผมอยากได้ทางด้านของ เอ่อ กระดิ่งมาสักสิบชิ้นนะ ผมอยากได้ เอ่อ กระดิ่งมาสิบชิ้น เพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่สี่ชิ้นนะ ก็คือตีไปว่าผมอยากได้มาอีกสักหกชิ้นนะครับ หกชิ้นนี่คือ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของลดแร่เนี่ย คือต้องประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเท่านั้นนะ เพราะว่ากระดิ่งเนี่ยเอามาปรับใช้ได้หลายอย่างนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะ ผมจะได้เอเลนหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ได้รีวายมาแล้วนะ เสียไป สี่สิบ ตัวนะ ก็ มันถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ สี่สิบ ตัวไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โอ้โห ซูเปอร์เลียวนาเจ็ดดาว เอามาทำพลื้อ เอามาทำพลื้ออะไร โอเคนะครับ ก็ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ ตั้งใจมาได้ แต่ คนในกิลผมอะนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆผมเนี่ยคือสุ่มกันได้เยอะมากๆเลยนะ พวกเอเลนนะ แต่เขาบอกว่ารีวายเนี่ยจะสุ่มออกออกง่ายแบบออกง่ายแปลกๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรจริงหรือเปล่า อะไรจริงไม่จริงอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งที่ผมสุ่มได้รีวายแล้วมันเป็นร่างอัลต้าเลยเนี่ยสิ อยากได้ร่างไอธรรมดามากกว่านะครับ เพราะว่า จะปั้นแม็กเอารูบี้เอาอะไรด้วยนะครับ ชุดกิโมโน ก็ จริงๆก็แล้วแต่คนนะว่าชอบหรือเปล่านะ ส่วนเอเลนที่ผมได้ยินมาคือมันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะ อันนี้ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมก็จะหาตัวมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ ถ้าผมสุ่มไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็เหลืออีก สองรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่า ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวไปตี พี วี พี ทิ้งท้ายให้ทุกคนดูกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ มายากลไฟ โอเคนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปจบกันที่ พี วี พี สักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เอ้ยไม่ใช่ จบที่ พี วี พี เฉยเลยนะ โอ้ยไม่ออกเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันที่เกียร์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมทุกคนว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับเกียร์นะครับ ก็ค่อนข้างที่อยากอยากได้อยู่นะครับสำหรับเอเลนนะ แต่ก็รอไปลุ้นที่ตั๋วอีกทีหนึ่งนะครับว่า ตั๋วที่เหลือที่ผมกำลังจะได้มาเนี่ย ผมจะมีดวงได้หรือเปล่านะ โอเคก็เดี๋ยวมาตี พี พี กันหน่อยดีกว่า มาเช็คประสิทธิภาพทีมนะว่าทีมตอนนี้ว่าทีมไปดีขนาดไหนแล้วนะครับ ทีมมันไปไกลขนาดไหนแล้ว เออแล้วก็ <laughs> เพจลุงยุทธได้เดาไว้ว่าบากิเดือนนี้จะ เออพอเห็นถึงโคโลโบเดือนนี้จะกาก ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกากลงขนาดนั้นนะผมทุกคน เอ้ยไม่ไม่ได้เขาไม่ได้ว่าจะกากเขาบอกว่าจะตกเมตานะครับ ผมก็ว่าบากิไม่น่าจะตกเมตาขนาดนั้นนะ ขอโทษทีนะครับ ใช้คำพูดผิดไปนิดนึงเนาะ ลุงยุทธเขาบอกว่าตัวของบากิเนี่ยจะตกเมตานะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่น่าตกหรอกเพราะว่า ความสามารถของเอเลนมันไม่ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ผมก็ว่าไม่ตกหรอกนะครับ ก็คือยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็ต้องไปหากบเก้าดาวมายัดให้บากิอีก อีกสองตัวนะครับ ถึงจะแม็กนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม